เทรเวอร์ชาโลบากันหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยมีรายงานจากไมค์แมกกาสนะครับผมของเทเลกราฟนะแล้วก็รามันออสมันนะครับผมของลอนดอนเวิร์นะมีการบอกว่า คริสตัลพาเลซเนี่ยเตรียมที่จะพยายามคว้าตัวชาโลบานะในช่วงตลาดซื้อขายนะครับผมในช่วงท้ายตลาดซื้อขายที่กำลังจะถึงนี้นะแล้วก็รายงานจากรามันออสมันนะครับผมของลอนดอนเวิร์นะมีการบอกว่าเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนในเชลซีนะด้วยวิธีที่เขาจัดการอย่างแบบมืออาชีพเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเขาจัดการมันได้ดีแล้วนะและเชลซีเนี่ยอาจจะรับฟังข้อเสนอของอักเซลดิซาซี่แทนชาโลบาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะก็หมายถึงว่า พอมันดูโปรแบบนี้แล้วถ้ามันจะดูขายไม่ได้ก็ให้โอกาสอาจจะให้โอกาสให้อยู่ทีมต่อไปแล้วก็อาจจะเป็นอักเซลดิซาซี่เนี่ยที่ขายออกไปอาจจะง่ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะก็ถ้าสมมติได้อยู่กับทีมต่อผมว่าเราจะได้ sweeper ที่ดีมาอีกตัวหนึ่งเลยเผลอๆอาจจะดีกว่าโทนซินดีกว่าโควิลมากกว่าด้วยซ้ำนะสำหรับชาโลบานะครับผม